ครับวันนี้ทางเราวิสาร ออโต้ คาร์นะครับจะมานำเสนอ รถยนต์ Toyota New Camry Hybrid Synergy Drive นะครับ รถยนต์นะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ สีเทานะครับ ตัวนี้เป็นตัว Full Option นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม Airbag สี่ ใบ เอ บี เอส นะครับพวงมาลัย Power กระจกไฟฟ้า Central Lock นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พวงมาลัย Multi Function เบาะหนังแท้คู่หน้าปรับไฟฟ้า มี Memory สองตัวนะครับ Cruise Control ภายในตกแต่งลายไม้นะครับ รถวิ่งน้อยขับดีประหยัดน้ำมันนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับวิสาร ออโต้ คาร์นะครับถ้าสนใจติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิสาร ออโต้ คาร์จะมีโอกาสรับใช้ทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากครับ